ฮัลโหล สวัสดีค่ะ Hello everyone, welcome to Lifestyle by Bai Buriram นะคะเพื่อน Bai Buriram in Australia นะคะ ก็มาอีกแล้วนะคะเพื่อนวันนี้เราจะมาอัปเดตในเรื่อง ชีวิตเมียฝรั่งนะคะ เมียฝรั่งที่ใครๆก็อิจฉานะคะ เมียฝรั่งที่ใครๆก็อยากจะเป็นนะคะ อยากมีผัวฝรั่งนะคะ จะได้นั่งเครื่องบินพันว้าพันนะ พี่น้องนะคะ การที่เรามีสามีฝรั่งนะคะเพื่อน แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะคะเพื่อนการมีชีวิต ที่ดีหรือไม่ดี มันก็อยู่ที่ดวงของคุณอีกเหมือนกันนะคะ บางคนได้สามีที่รวยนะคะ แต่ขี้เหนียวนะคะ การใช้ชีวิตมันก็ไม่ดี เท่าที่ควรนะคะ รวยแต่ขี้เหนียวนะคะเพื่อน แต่จน สามีที่จนไม่เหมือนบางคนที่มีสามีจน แต่ว่า สปอร์ตนะคะ ใจแบบว่า เมียอยากได้อะไรก็ให้นะคะ ถึงแม้ว่าตัวเองจะจนนะคะ จนแต่ว่าก็คือสามารถให้เราได้เท่าที่ให้ได้นะเพื่อน แต่บางคนสามีรวยจริงแต่ไม่สปอร์ตก็มีนะคะ ถามว่า มีสามีฝรั่งแล้วชีวิตดีกว่า ได้สามีไทยหรือไม่นะคะ ตอบในตัวของเราเองนะคะ ดีกว่านะคะ ดีกว่าเยอะนะคะ เยอะเลยนะคะเพื่อนจากที่ว่า อยู่เมืองไทยนะคะ ก็มีสามีเคยมีสามีคนไทยนอนเพื่อนชีวิตก็แย่นะคะ คนไทยกินแต่เหล้านะเพื่อนกินแต่เหล้านะเพื่อนกินเหล้าแล้วก็ต้องเข้าใจนะเพื่อนว่างานที่เมืองไทยเราเนาะค่าแรงก็ถูกนอนเพื่อน ถ้าเราทำงานแล้วเช่าบ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพื่อน ถ้าเรายังกินเหล้านะคะ กินเหล้าสูบบุหรี่เพื่อน ค่าใช้จ่ายมันก็ไม่พอเพียงที่จะจุนเจือครอบครัวนะคะ ก็ทำให้ชีวิต บาดหมางนะคะ ก็มีการทะเลาะวิวาทนะคะเพื่อน สามีต่างชาติก็กินอยู่ในขอบเขตนะ ยิ่งสามีพี่ใบนะ แกไม่สบายนอนเพื่อน การที่จะดื่มกินเหมือนคนอื่น มันก็ไม่ใช่นะเพื่อนแกก็ดื่มแค่ไวน์นะคะเพื่อนช่วง เวลาอาหารเย็นแค่นั้นนั่นเพื่อน แต่ว่าไม่ได้กิน เมาหัวราน้ำนะคะเพื่อนที่ต่างประเทศเขาไม่มีการเมาหัวราน้ำนะคะ เมาจนหามปีกอัน เช็ดอ้วกอะไรไม่มีเด้อพี่น้อง ไม่เคยมีเนาะไม่เคยเห็นด้วยเพื่อนๆและการที่จะไปเมาหัวราน้ำนอนข้างถนนเหมือนบ้านเราก็ไม่มีนะ จนขนาดเมียไปหิ้วปีกมาก็ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆอันนี้เราก็เอามาเล่าประสบการณ์ที่เรา เคยเจอระหว่างสามีไทยและสามีฝรั่งแตกต่างกันอย่างไรนะคะเพื่อนเลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อนๆการใช้ชีวิตที่ดีนะคะเพื่อนๆบางครั้งไม่จำเป็นต้อง ได้สามีที่ร่ำรวยนะคะ แต่ก็ ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลยนะเพื่อนๆสามีพี่ใบก็ไม่ได้ร่ำรวยนะแต่ก็ไม่ถึงกับยากจนพี่น้อง เพื่อนๆถ้าเราอยู่ในต่างประเทศสมมตินะคะสามีคุณป่วยอย่างเงี้ยเพื่อน และเราเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะเพื่อนสิ่งที่เราควรจะรู้ในเรื่อง ในด้านเอกสารต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินนะเรื่องรถเรื่องอะไรนั้นเพื่อนเราก็จะต้องสอบถามให้รู้ว่า เขาระบุไว้ที่ใครนะคะและก็อย่างสมมติว่า เรามีธนาคารใช่ไหมเงินเก็บของเขานะ ในเงินเก็บของเขาการที่จะเข้าไปที่ banking ได้ก็คือจะต้องผ่าน password เข้าไปนะสิ่งที่เราควรจะรู้ นะคะเพื่อน คือ password อะไรนะคะเพื่อนpassword อะไรนะคะกรณีที่ เป็นอะไรขึ้นมาเราสามารถเข้าถึงธนาคารได้อันนี้เป็นเรื่องจริงนะซึ่งพี่ใบก็ ถามสามีสามีก็บอกนะ ก็มีเงินอยู่ในนั้น แต่พูดถึงว่าที่เราถามอย่างนี้ไม่ใช่ว่าเราจะปล้นเขาอะไรอย่างนี้นะ ไม่คิดว่าจะเอาเงินเขาออกมาจากธนาคารเราแค่อยากจะรู้ว่า เงินอะถ้าเกิดคุณเป็นอะไรขึ้นมาฉันจะต้องเอาเงินตรงนี้ออกมาเพื่อทำการใช้จ่ายในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นการทำศพทำอะไร อะไรยังไงอย่างนั้นนะอันเพื่อน คือจะต้องรู้ ว่าเราจะเข้าไปในธนาคารอย่างไรนะคะซึ่งเราก็มีเงินตรงมีสิทธิ์อยู่ในเงินตัวนั้นอยู่แล้วแหละเพื่อนเพียงแต่ว่า เราจะสามารถเข้าไปใน banking ได้ยังไงในโทรศัพท์หมายถึงในโทรศัพท์นะคะเพื่อน ซึ่ง ทางต่างประเทศบางที เราใช้จ่ายบางอย่างเราจะใช้จ่ายผ่านอินเทอร์เน็ตนะเพื่อนผ่านอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นก็จะต้องทำในโทรศัพท์หรือว่าแท็บเล็ตในการจ่ายค่าอะไรต่างๆเพื่อนถ้าเราไม่สามารถ เข้าไปในแบงก์ได้เราก็บางครั้งเราก็ไม่สามารถที่จะ ถอนเงินตรงนั้นได้นั้นเพื่อน ถอนเงินตรงนั้นถอนเงินในบัญชี ในบัญชีออมสินนะออมทรัพย์นะเพื่อนในออมทรัพย์ออกมาเท่า มาเข้าในบัญชีที่เราใช้จ่ายนั้นเพื่อน เพราะที่นี่บัญชีออมทรัพย์เพื่อน ไม่มีบัตร ATM นะเพื่อนเราไม่สามารถใช้จ่ายได้เราจะต้องโอนจากบัญชีนั้นออกมาเข้าบัญชีที่สำหรับใช้จ่ายนะคะเพื่อน คือข้อ ที่คุณควรจะรู้นั่นเพื่อนซึ่งต่างประเทศเขามีอย่างนี้จริงพี่ปายก็มี2บัญชี3บัญชีนะสำหรับตัวพี่ปายเองสามีก็มี3บัญชี3บัญชีเหมือนกัน เราจะมีคนละ3บัญชีอ่ะบัญชีเงินเก็บที่ไม่สามารถถอนโดยบัตร ATM คือ ถอนใน ATM ไม่ได้ถ้าอยากจะถอนในบัญชีนั้นก็ต้องไปธนาคารอย่างเดียว แต่ว่าเราสามารถโอนถ่ายจาก บัญชีนั้นได้โดยผ่านแบงกิ้งในโทรศัพท์ใช่ไหมเพื่อน สิ่งที่เราควรจะรู้นะเพื่อนๆเราก็ควรจะรู้ไว้นะเพื่อนเพราะว่าอนาคตมันไม่แน่นอนนะเพื่อนมันไม่แน่นอนการที่เราสอบถามสามีนะ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะถ้าเขาบอกเราสามีบางคนไม่บอกนะ Secret เป็นว่าความลับ <laughs> วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็แค่อยากจะเอามาเล่าให้ฟังกับเรื่องราวชีวิตของมาดามนะคะมาดามชีวิตมาดามเมียฝรั่งนะคะที่ใครๆก็อยากจะมีอยากจะเป็นนะคะเพื่อนแต่ว่าไอ้เรื่องที่ว่าได้สามีฝรั่งแล้วจะโชคดีทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นั่นเพื่อนบางคนก็โชคดีบางคนก็โชคร้ายนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอย่าไปหวังว่าได้ผัวฝรั่งแล้วจะร่ำรวยและก็โชคดีแล้วจะได้สามีตามใจทุกคนเป็นไปไม่ได้นะคะ The Impossible นะคะสวัสดีค่ะ